แบบเป็นเรื่องปกติเลยอะ <laughs> เมื่อก่อนชอบมากครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังชอบอยู่ฮะ ไม่ถึงรถถังนะไม่ถึงเกม World of Tanks นะครับ <laughs> Object เก้าศูนย์เจ็ดครับ เออเอาลูกทองมายิงกับผมหน่อยดิ พี่เหลือได้เท่าไหร่ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบังทางปืนครับ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว พี่จะไปบังทางปืนคนอื่นเขาทำไมนะ คนอื่นเขายิงไม่ให้ไม่ได้ เออ <laughs> คือ คือเขาอยู่ด้านเนี้ย คืออย่าไปบังทางปืนเพื่อนนะครับ เพื่อนเขายิงอยู่นะฮะ เอ ที พี ผมอุตส่าห์ โอ้เดี๋ยว โอ้โห เหลือสองคันครับมันดีคอวิ่งมาฮะ เฮ้ยเพื่อนไปไหนหมดวะเนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> ที่ผมไปไหนกันหมดวะ <laughs> โอ้ เขายิงได้ไงวะ <laughs> เขายิงลอดรถถังมานะครับเนี่ย ไหนๆผมขอลองดิ เอา เอ ที บี เอ ที บี เอาเดี๋ยวครับ นี่ผมเล่นอะไรกันเนี่ย แหมเอาเดี๋ยวเอาละครับไปกับดักครับมันไปกับดัก <laughs> ผมออกไม่ได้ ออกไม่ได้ครับไปกับดักครับ เอ ที บี เอ ที บี อย่าเพิ่งเอา เอ ที บี ขึ้นได้เฉย โอ้โห นี่ครับมันเป็นกับดักครับ <laughs> มันเป็นกับดักนะครับก่อน โอ้ยเอาละครับลูกทองมาอีนัดได้มานี่นี่หมดยัง ว่ามีแค่นั้นนะ เอาแล้วครับเอาเอาพี่จะยิงข้างไหนเอา <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันแน่อ้า อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเอ้ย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  เอ้ยยิงใครวะโอ้ยิง object ครับ ยิง object ครับ พี่ผมเอาปืนธรรมดามาเล่นพี่ไม่เอาปืนธรรมดามาเล่นกับผมบ้างล่ะอีร้อยอีร้อยอีร้อยเดี๋ยวนะ เฮ้ยอีร้อยเฮ้ยอีสี่ดีกว่า อ๋อนั่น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  โอ้ยโอ้ย เออ เป็นความคิดที่ดีครับผมวิ่งออกมาฝั่งนี้นะถ้ามีเพื่อนอยู่ข้างหลังนะถ้ามีเพื่อนเอ่อที่ดีสักคันนะซอยซับนะ แต่ยิงแรงฮะ โหลดนานครับแต่ยิงแรงครับ เออเออเออแล้วผมผมต้องล่อเมาส์มาฝั่งนี้นะ <laughs> ผมต้องล่อเมาส์มาฝั่งนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาขึ้นไปนี่เพื่อนน่าจะเล่นกันไม่ได้ครับเล่นกันลำบากฮะ เออนี่นี่ อะไรอ่ะพี่อ้า <laughs> ผมเป็น ผมเป็นเมาส์ผมก็หัวเสียผมบอกเลยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องล่อเขาออกมาฝั่งนี้เฮ้ยจอนมาจอนมาหาผมจอนมาหาผม โอ้ยไม่ครับไม่โดนครับ ต้องล่อเมาส์มาฝั่งนี้ครับอ่านี่โอเคมานี่ครับมานี่ครับพี่มานี่ครับพี่จะไปไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนโอ้โหเดี๋ยวครับข้างบนครับไม่รอดแล้วไปดีกว่าอ้าอย่าไปเข้าสิบบี ขอหนึ่งนัด เอ๊ะเอ๊ะไปก่อนไปก่อนอ่านอ่านอ่าน เดี๋ยว พี ซี ซี Pantera อยู่นี่ครับโหลดเป้าครับ หนึ่งนัดครับ นัดที่สอง ผมน่าจะใจเย็นกว่านี้นิดนึงนะ โอ้ เดี๋ยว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  เขาเห็นผมเหรอ บ้าน่ะ เดี๋ยวผมมาจอดผมมาจอดกับเคนเซ่กันครับนี่ครับ นี่ฮะรู้จักกันครับ <laughs> ผมโดดก่อนนะ โดดยาวครับโหลดโรคลืมครับ มาได้นะครับแต่ว่า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เอออุตส่าห์แอบยิงอยู่ได้สองนัด เขายิงผมตรงไหนเนี่ย นี่ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับ เอ้าเขาจะหมดแล้วเหรอเขาเหลืออยู่ไม่กี่คันนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมยิงลอดสะพานได้ไหม หมดแล้วเขาเหลืออยู่นิดเดียวนะ เอ้าผมไฟติดได้ไง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดแล้วครับหมดแล้วฮะ ครบแล้วครับสี่คัน สี่คันที่เหลืออยู่ครบแล้วครับ เมื่อกี้อีกนัดนึงผมยิงไม่โดนนะ เอาแล้วครับ <laughs> กลับลงรถดีกว่า